ถ้าคุณเคยสงสัยว่าเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในโลกหน้าตาเป็นยังไง บอกเลยว่าอย่ากระพริบตา เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นในคลิปนี้คือสุดยอดขีดความสามารถของ HH60G Pave Hawk ปี 2026 ที่กองทัพไทยเตรียมไว้ใช้งานจริง มาพร้อมเทคโนโลยีขั้นเทพระบบกู้ภัยกลางสนามรบและประสิทธิภาพที่เหนือกว่ารุ่นเดิมทุกมิติ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ และขีดความสามารถของกองทัพไทยคลิปนี้คุณห้ามพลาด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Crafted ช่องที่พาคุณไปสำรวจโลกของยานพาหนะทางทหารและพลเรือนทั้งทางบก น้ำและอากาศอย่างครบถ้วนและเข้มข้น วันนี้เราจะพาคุณไปดูเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานอย่าง HH60G Pave Hawk รุ่นปี 2026 ที่กองทัพไทยกำลังใช้งานพร้อมวิเคราะห์คุณสมบัติที่น่าสนใจ ราคาและบทบาทที่สำคัญในภารกิจกู้ภัยและการปฏิบัติการพิเศษ HH60G Pave Hawk ถูกพัฒนาขึ้นจากแพลตฟอร์มเดียวกับ UH-60 Black Hawk โดยเฉพาะเพื่อรองรับภารกิจกู้ภัยทางทหาร Combat Search and Rescue CSAR มันคือคำตอบของกองทัพสหรัฐอเมริกาต่อภารกิจในการช่วยเหลือทหารในสนามรบที่มีความเสี่ยงสูง และในปี 2026 นี้กองทัพไทยได้เริ่มประจำการรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุด เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้านดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Black Hawk ไว้ครบถ้วนแต่ที่เพิ่มเข้ามาคือระบบตรวจจับภัยคุกคาม ระบบเตือนล่วงหน้าและกล้อง FLIR Forward Looking Infrared ที่สามารถมองเห็นในที่มืดได้อย่างชัดเจน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้ HH60G สามารถปฏิบัติภารกิจได้นานกว่ารุ่นทั่วไป เหมาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ห่างไกลในภาคเหนือของไทย หรือภารกิจทะเลในเขตอันดามันและอ่าวไทย ขุมพลังของ HH60G มาจากเครื่องยนต์ T700GE701D จำนวน 2 เครื่องที่ให้กำลังขับรวมกว่า 3,900 แรงม้าช่วยให้บินได้เร็วถึง 184 ไมล์ต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการราว 600 กิโลเมตรต่อ 1 ถังเชื้อเพลิง หากพูดถึงการใช้งานจริง HH60G Pave Hawk สามารถรองรับลูกเรือ 4 นายและทหารเพิ่มเติมได้สูงสุด 10 นายมาพร้อมกับปืนกล M134 Minigun หรือ GAU 18.50 แคลที่สามารถยิงสนับสนุนขณะทำภารกิจช่วยเหลือได้ สำหรับประเทศไทย Pave Hawk จะเข้ามาเติมเต็มความสามารถในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล เช่นภัยธรรมชาติ หรือการค้นหาและกู้ภัยในช่วงภารกิจของทหารและพลเรือน นอกจากนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับภารกิจของกองบินตำรวจหรือหน่วยกู้ชีพทางอากาศ ด้านราคา HH60G รุ่นใหม่ในปี 2026 มีราคาประมาณ 35-38 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ หรือประมาณ 1,300 ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับการตกลงการจัดซื้อและอุปกรณ์เสริม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและบทบาทของมันในการรักษาความปลอดภัยและการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจคือ HH60G ที่ไทยได้รับจะมาพร้อมระบบ Avionics ใหม่ล่าสุดจาก Lockheed Martin รวมถึงระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้งานของนักบินง่ายและแม่นยำมากขึ้น แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือเวลากลางคืน นอกจากนี้ HH60G ยังสามารถติดตั้งระบบ GPS Radar Warning Receiver Missile Warning System และระบบ jammer ป้องกันอาวุธปล่อยนำวิถีเพื่อเพิ่มโอกาสความอยู่รอดของเครื่องและลูกเรือ ความคุ้มค่าของ HH60G Pave Hawk ไม่ได้อยู่แค่ความสามารถในการรบหรือกู้ภัยเท่านั้น แต่มันยังแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของกองทัพไทยในการอัปเกรดขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยและเทียบเท่ามาตรฐานสากล หลายประเทศในอาเซียนยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยรุ่นนี้ในคลังแสง ซึ่งนั่นทำให้ประเทศไทยอยู่ในระดับแนวหน้าขององค์การปฏิบัติการกู้ภัยกลางสนามรบในภูมิภาคนี้ สุดท้ายนี้ HH60G ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพร้อม ความมุ่งมั่นและความทันสมัยของกองทัพไทยในการรักษาชีวิตและความมั่นคงของประเทศ หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ ยุทโธปกรณ์และการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วย ขอบคุณที่รับชมจากช่อง Auto Car Crafted แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ